สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะลินจะมาพูดถึงเวลาปิดเปิดในตลาด forex ค่ะ ตลาด forex อะค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะทราบตรงนี้อยู่แล้วค่ะ แน่นอนว่าตลาด forex อะค่ะ เปิดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะจะต้องเทรด forex ทุกชั่วโมง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่เลยนะคะ เนื่องจากคู่เงิน forex อะค่ะ ในแต่ละตัวก็จะมีเวลาเทรดที่แตกต่างกันค่ะ ถ้าหากว่าทุกคนรู้เวลาของแต่ละคู่เงิน ทุกคนนะคะก็จะสามารถเลือกเทรดคู่เงินได้อย่างเหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมเลยค่ะ โอเคเลย งั้นเราอะค่ะ มาดูตารางเวลาเปิดปิดตามเวลาประเทศไทยกันดีกว่าค่ะ ตลาดอเมริกาค่ะ หรือว่า ยู เอส ดี อะค่ะ ตลาดจะเปิดตอนหนึ่งทุ่มถึงตีสามค่ะ ตลาดลอนดอนหรือว่า จี บี พี อะค่ะ ตลาดจะเปิดตอนสามโมงเย็นถึงห้าทุ่มค่ะ ตลาดออสเตรเลียหรือว่า เอ ยู ดี อะค่ะ ตลาดก็จะเปิดตอนตีห้าถึงบ่ายโมงค่ะ ส่วนตลาดโตเกียวญี่ปุ่นนะคะ หรือว่า เจ พี วาย อะค่ะ ก็จะเปิดตอนหกโมงถึงบ่ายสองค่ะ ส่วนตลาดสวิสฟรังอะค่ะ ก็คือฝรั่งเศสนั่นเอง หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งใน Forex ก็คือ ซี เอช เอฟ อะค่ะ ก็จะเปิดตอนบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ ส่วนตลาดยุโรปอะค่ะ หรือว่า อี ยู อาร์ ค่ะ ตลาดก็จะเปิดตอนบ่ายสองถึงห้าทุ่มค่ะ และตลาดแคนาดาค่ะ หรือว่า ซี เอ ดี อะค่ะ ตลาดก็จะเปิดตอนทุ่มหนึ่งถึงตีสามนั่นเองค่ะ โอเค งั้นเรามาดูสไลด์ถัดไปกันเลย ก็คือเวลาที่น่าเทรด Forex ตามเวลาประเทศไทยค่ะ เวลาไหนอะค่ะที่น่าเทรดก็คงไม่มีใครสามารถตอบได้ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเทรดคู่เงินอะไร ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเทรดคู่เงินไหน แล้วเราก็ค่อยนำคู่เงินนั้นนะคะ มาวิเคราะห์ ตัวอย่างอย่างภาพที่ลินขึ้นเลยก็คือลินนะคะจะเทรดคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี สิ่งแรกที่จะประเมินก็คือ อี ยู อาร์ และ ยู เอส ดี อะค่ะ เปิดปิดเวลาไหนบ้าง ตลาดยุโรปอะค่ะ หรือว่า อี ยู อาร์ ก็จะเปิดปิดเวลาเอ่อบ่ายสองจนถึงห้าทุ่ม แล้วก็ตลาดอเมริกาค่ะ หรือว่า ยู เอส ดี ก็จะเปิดตอนเอ่อหนึ่งทุ่มถึงตีสาม เวลาที่เหมาะในการเทรดของสองสกุลเงินนี้ที่ทำเปิดพร้อมกันนะคะ ก็คือหนึ่งทุ่มจนถึงห้าทุ่มค่ะ ดังนั้นเวลาที่น่าเทรดของคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อะค่ะ ก็จะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนั่นเองตามเอ่อภาพที่ลินวงไว้กรอบสีแดงเลยค่ะทุกคนพอพูดแบบนี้อะค่ะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วนอกเวลาที่แบบว่าคู่เงินไหนควรน่าเทรดอะค่ะ ควรเทรดหรือไม่ ก็คือบอกตรงๆว่าไม่ควรเทรดก็มีอยู่สามปัจจัยเลย ก็คือเป็นช่วงสภาพคล่องต่ำค่ะ การที่เป็นสภาพคล่องต่ำอะค่ะ ทำให้การซื้อขายเป็นไปได้อย่างล่าช้า เช่นการปิดออเดอร์แล้วออเดอร์ไม่ยอมปิดสักที หรือว่าเป็นการเปิดออเดอร์ไว้อะค่ะ แล้วก็ออเดอร์ก็ไม่ยอมเปิดสักทีค่ะสองเลยก็คือเป็นช่วงที่ค่า spread สูงค่ะ ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาที่ตลาดของสกุลเงินนั้นๆเปิดอะค่ะ อาจจะทำให้มีค่า spread ค่อนข้างสูง แล้วก็เมื่อค่า spread สูงอะค่ะ ต้นทุนในการเปิดออเดอร์ค่ะ ก็จะสูงตามไปด้วยค่ะ โดยเฉพาะสายเทรดแบบ scalping อาจจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก หรือสายเทรดแบบ sniper ยิงออเดอร์ใหญ่ๆ เล็งแม่นๆนะคะ แล้วเปิดออเดอร์ตรงนี้ค่ะ ค่า spread อาจจะทำให้กลยุทธ์ในการเทรดแบบนี้ค่ะ เป็นไปได้ยากค่ะ ข้อสามค่ะ ข้อสุดท้ายก็คือ ราคาค่ะ ค่อนข้างที่จะนิ่งเลย ช่วงเวลานอกเหนือจากตลาดเปิดอะค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่กราฟอะค่ะ ราคาจะนิ่งสนิทเลย เป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรเทรดเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เวลาเปิดปิด Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีค่ะ ก็คือคริปโตเคอเรนซีอะค่ะ แล้วก็สกุลเงินอื่นๆ เช่น บี ที ซี ยู เอส ดี แอล ที ซี ยู เอส ดี อี ที เอช ยู เอส ดี หรือว่า เอ็กซ์ อาร์ พี ยู เอส ดี อะค่ะ สกุลเงินอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเปิดทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่มีวันหยุดค่ะ เนื่องจากคริปโตเคอเรนซีอะค่ะ ไม่มีศูนย์กลาง จึงสามารถเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ด้วย วันสิ้นปี หรือว่าเทศกาลวันหยุดสากลนะคะ ก็ไม่มีค่ะ คริปโตเคอเรนซีไม่เคยปิดเลยนะคะ โอเค งั้นเรากลับมาเรื่อง Forex กันดีกว่า เวลาที่น่าเทรดใน Forex อะค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง เวลาช่วงที่ตลาดคู่เงินนั้นเปิดตรงกันค่ะ ช่วงเวลาที่ตลาดสกุลเงินนั้นเปิดตรงกันนะคะ นอกจากจะมีค่า spread ที่ต่ำแล้ว ก็ยังมีช่วงเวลาที่ผันผวน เหมาะสำหรับในการเทรดสายเก็งกำไรอะค่ะ ก็จะชอบช่วงเวลานี้มากที่สุดเลยค่ะ สอง เป็นช่วงเวลาที่มั่นใจค่ะ แน่นอนว่าเราสามารถเทรด Forex ได้ทุกช่วงเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเวลาช่วงเวลาที่เราสามารถวิเคราะห์กราฟราคาได้ค่ะ หรือว่าช่วงเวลาที่เรามั่นใจมากๆ เราสามารถเทรด Forex ได้ทันทีเลยค่ะ สาม ก็คือช่วงเวลาที่มีข่าว Forex ค่ะ ไม่แน่ใจว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าเทรดไหม ก็เอาเป็นว่าช่วงเวลาที่มีข่าวอะค่ะ เป็นช่วงหนึ่งที่ราคาค่ะมีการแกว่งตัวสูง คนที่เทรดช่วงมีข่าวอะค่ะ ก็ต้อง เอ็ม เอ็ม พอร์ตให้ดีก็คือ Money Management นะคะ ให้พอร์ตพอดีนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอะค่ะ ไม่มั่นใจ มันค่อนข้างเสี่ยงอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่แนะนำให้เทรดค่ะ ช่วงเวลาใน Forex อะค่ะ ตลาด Forex เปิดทำกำไรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งแต่วันจันทร์เช้าตอนตีสี่จนถึงวันเสาร์เช้าตอนตีสี่เลย เนื่องจากตลาด Forex อะค่ะ ถูกเชื่อมกันไว้ทั่วโลก เมื่อหนึ่งที่เลิกงาน หนึ่งที่ก็จะเริ่มทำงานอย่างเงี้ยค่ะ จึงเป็นตลาดที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยประกอบด้วย สี่ ศูนย์กลางใหญ่ก็ได้แก่ นิวยอร์ก ลอนดอน ซิดนีย์ แล้วก็โตเกียวนั่นเองค่ะ โอเคเลยค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนอะค่ะ หรืออยากคุยกับลินส่วนตัว ทักไลน์ลินที่ขึ้นมาบนหน้าจอได้เลยค่ะ ลินมีกลุ่มสอนเทรดฟรี สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ แล้วก็มีกลุ่มนำเทรดฟรีให้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย